สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับป้ารุณค่ะป้ารุณพาเพลินมื้อนี้ พ้อกันช่วง อันนี้ยามมื้อเช้าค่ะยามมื้อเช้า เบิ่งเนี่ยล่ะค่ะขาดหน้าไว้ให้บักใหญ่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้ารุณสิไป หมู่บ้านนี่ป้ารุณไปนัดคนงานไว้ค่ะนัดคนงานไว้ ว่าสิได้หลายคนอยู่ว่าสั่นค่ะก็เลยขาดหน้าไว้ แต่ว่าตอนไปหับนี่บ่รู้ว่าเพิ่นสิมาหรือบ่มานะคะ ป้ารุณสิได้ไปหับคนงานมาเบิงขาดไว้หลายปานนี้สิได้คนงานบ่น้อค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ฟ้าครึ้มค่ะฟ้าครึ้มคล้ายๆคือฝนสิตกนี่ค่ะ บรรยากาศบ้านเฮาค่ะ ค่ะ ตกกาก็ได้หลายเติบอยู่ค่ะเพราะว่าแพ้วเผาก็ลงมาดกซอยอยู่ค่ะหมู่บ้านนี่แพ้วเผาก็ลงมาดกซอยค่ะกับน้องนาริตะ ค่ะ ป้ารุณสิไปหับเบิ่งคนงานก่อนค่ะว่าสิได้จักคน สิได้มาซอยป้ารุณบ่หรือจังไดค่ะ คนงานก็หายากจักหน่อยค่ะ จ้าไปเบิ่งกันค่ะว่าคนงานป้ารุณ มาหลายคนบ่ค่ะมื้อนี้ป้าบ่ได้ อันนี้เลยค่ะเรียนหากับข้าวกับน้ำอยู่ค่ะ มึงสุดแม่ครัวย่างตากแดดค่ะฮ้อนก็ฮ้อน ป้าบ่ได้เตรียมหยังมาค่ะ ไปเบิ่งค่ะได้จักคนเพราะว่าเพิ่นมาเองค่ะเพิ่นกินข้าวง่ายแล้วจังมา ค่ะ ป้าก็สิมาเบิ่งว่าคันได้หลายคนก็สิ เฮ็ดแนวกินหลายเติบนะคะ ทางด้านนี้ค่ะตาเป็นผู้ขาดหน้าคือเก่าค่ะ ตานี่เพิ่นเกือบจะเจ็ดสิบแล้วเด้อค่ะนี่ หกสิบแปดเนาะค่ะ หกสิบเจ็ดหกสิบแปด ค่ะยังแข็งแรงคือเก่าหมวกกับบ่ใส่ค่ะ อ๋อเดี๋ยวหลายคนเติบอยู่ค่ะ มื้อนี้ ป้าอุก็ออกมาค่ะป้าอุก็ออกมาซอยกันคือกันค่ะ ทางนี้ล่ะค่ะเพิ่นเก็บเขียดได้เขียดกับกบน้อยค่ะนี่กบน้อย ก็ใหญ่เติบแล้วเนาะค่ะ ว่ามันเพิ่นอุ้ยมันมันสิได้ออมอยู่บ่ค่ะแต่ว่าป้ารุณบ่กินเด้อค่ะนี่ ป้ารุณบ่กินกบบ่กินเขียดเลยค่ะ นี่จ้ามีแมงดาหน้าพร้อมค่ะมีแมงดานาด้วยเพิ่นก็สิเอาไปป่นใส่กันบ่จักเนาะค่ะ มีแมงดาหน้าได้แมงดาหน้าสองตัวแล้วค่ะ ค่ะทางด้านนี้ก็เจ๊ถูก็มาคือเก่าล่ะค่ะเจ๊ม่อนก็มาคือเก่ามื้อนี้ ป้าอู้ค่ะป้าอู้มาทำการดำนา มาเบิ่งค่ะว่าป้าอูสิรอดบ่มื้อนี้ค่ะ ทางด้านพุ่นก็หลายคนแล้วค่ะ ก็ได้คนงานประมาณสองสี่ หกค่ะหกคนค่ะหกคนเขาก็สิซอยกันดำ นะคะดำปุ๊บก็เขียวปั๊บโลดค่ะเพราะว่ากากก็งามค่ะ อากาศก็บ่ร้อนปานใดค่ะมื้อนี้บ่ทอมื้อวานนี้ ทางด้านตาบุญก็ขาดหน้าให้หมู่ลมค่ะลมบ่แกนค่ะ หน้าลมดีค่ะ แต่ว่าก็ทุกปีก็มีแตะวานน่ะค่ะ ปีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนแนวลองเบิ่งเพิ่นว่าเฮ็ดนาดำได้ข้าวหลายป้ารุณก็อยากลองเบิ่งค่ะ แม่ยายก็ดำนำหมู่ค่ะแม่ยายก็ดำนำหมู่ แต่ว่ามื้อนี้ป้ารุณรับหน้าที่ รับผิดชอบเป็นด้านแม่ครัวค่ะเป็นด้านแม่ครัวนี่จ้ามีแต่ตาบุญเป็นผู้ขาดค่ะ มื้อนี้ผู้ขาดนาค่ะ ยำลงหญ้าบ่เห็นพอเส้นค่ะพี่น้อง ดีคักดีแน่ก็สิเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยใส่กันค่ะแต่ว่าลุงจานนี่ป้าหน้าที่ล่ะค่ะพี่น้อง ลุงจานป้าหน้าที่แล้ว ป้ารถอีแต๊ก ไปเซยจักไปใส่ค่ะ มาเบิ่งกันจ้าว่าป้ารุณได้หยังแน่สู่หมู่เพิ่นกินค่ะ เมนูหน่อไม้คือเก่าล่ะค่ะเพราะว่าหน้าป้ารุณ มีหน่อไม้หลายเพิ่นสิซุปค่ะนี่สิซุป แล้วก็บักหุ่งค่ะ มื้อนี้ก็พิเศษแน่ ป้าซื้อกุ้งกับปลาหมึกมาไว้ว่าสิพากันเฮ็ด คลิปตำทะเลบ่ได้คันได้เฮ็ดค่ะเพราะว่ามันมันยากก่อนเนาะมันยากลงนาก่อน มื้อนี้ก็เลยสิเอามาเฮ็ดสู่หมู่กินเลยค่ะ ให้ทางทีมงานเพิ่นตำเองค่ะเบิ่งแน่ล่ะค่ะ แล้วก็มี ปิ้งไก่ค่ะปิ้งไก่ ปิ้งไก่ เพราะว่าเฮ็ดง่ายๆค่ะ คันสิเฮ็ดแนวเป็นน้ำแนวเปียกๆเวลาเพิ่นขึ้นมาจากดำนานี่โตเพิ่นก็เปียกอยู่แล้วนะค่ะเพิ่นสิบ่อยากกินอาหารที่มันแบบว่ามีน้ำได้ซดน้ำปานใด ป้ารุณก็เลยเอาเป็นปิ้งไก่ตำบักหุ่ง ตำทะเลแล้วก็ซุปหน่อไม้ค่ะต้มหน่อไม้ก็มีค่ะ ต้มหน่อไม้ก็มีค่ะ นี่ค่ะจากเพื่อนฮักเพื่อนแพงค่ะ เพิ่นไปเก็บเห็ดขมมาเพิ่นคิดฮอดป้ารุณเพิ่น เพิ่นเอามาฝากพุ่นค่ะ ผุดโลนึงพุ่นละค่ะ หมู่ฮักหมู่แพงกันแต่สมัยน้อยๆพุ่นค่ะอยู่บ้านโศกน้ำใส มื้อนี้เพิ่นก็มาดำนาซอย มาดำนาซอยแล้วก็สิมาเป็นพ่อครัว พ่อครัวตำบักหุ่งตำทะเลให้กินพร้อมค่ะ ค่ะกล้วยสุกก็มีค่ะของหวานก็มีกล้วยสุกนี่ล่ะค่ะ เอานำไร่นำนาเฮาค่ะ เพราะว่าอยู่นาก็กล้วยก็กำลังสุกหลายค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะมีแต่หน่วยเป็นตาแซ่บค่ะ เดี๋ยวป้ารุณก็สิได้เตรียมไว้เพราะว่าประมาณห้าโมงครึ่งนี่เพิ่นก็จะเริ่มกินข้าวสวยนำเฮาล่ะค่ะ แต่ว่าช่วงเช้านี่เพิ่นกินมาแตาบ้านค่ะ เพิ่นกินมาแตาบ้าน แต่ว่าค่าแรงนำบ้านเฮาก็สูงอยู่ค่ะ สามร้อยห้าสิบพุ่นเด้อค่ะ นี่จ้าหมู่ฮักหมู่แพงป้ารุณ
สวัสดีจ้า
รัศมีชูลาดมื้อนี้เพิ่นเป็นพ่อครัว เป็นพ่อครัวเป็นแม่ครัวค่ะคุณค่ะเบิ่ง
ตำบักหุ่ง
<laughs> เสียงต่ำ
แต่กระเทียมเบิดอยู่ใส่
กระเทียม กระเทียมซื้อมาอยู่เด้ นี่ค่ะ พ่อครัวเฮา
มีสองเมนูมีตำบักหุ่งธรรมดา
เบิ่งค่ะ เบิ่ง เบิ่งป้าอุ ก้องก็ <laughs>
แล้วก็
ว่ามันควายน้อยเกียกตมล่ะค่ะ <laughs>
เมื่อยค่ะ
ไทยอำเภอมา มาไออันอันนี้ค่ะ มาดำนาซอย
สิตำฮอดเฮ็ดยูคาสู่กินมื้อนี้
เออนั่นแหละแนวแซ่บ
นี่ค่ะพ่อครัวแม่ครัว
เคยกินอยู่บ่ตำเฮ็ดยูคา
ไม่เคยกินแต่เอาขอเปรี้ยว
นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าป้ารุณก็คิดไว้หลายเทื่อหลายที่ค่ะ ว่าเวลาเฮ็ดเมนูหยัง สิให้หมู่มามาเฮ็ดให้กับผู้นี้ล่ะค่ะ
หมู่กับมีแต่ไปกับไปบ่มา
แต่ว่า <laughs> หมู่หมู่ก็มีแต่ไปกับไปซั่นค่ะป้าป้ารุณถิ่ม มื้อนี้เพิ่นได้ฤกษ์ได้โอกาสค่ะได้ รัศมีว่าคันใส่ปลาแดกสามอย่างไผบ่แซ่บผู้นั้นไปโรงบาลว่าซั่นค่ะ
แดกเต้ากินรสตำบักหุ่ง ใส่เบิดสุยี่ห้อ หัวหน้าเฮาบ่เฮ็ดปลาแดกขายบ่เนาะหัวหน้าแพ้วพราวนี่
เอาของของแพรวพราวอยู่ไสซั่นบ่ได้บ่ได้เอาลงมามั้ง
ขึ้นข้างบนแล้วค่ะ
อีหาทับพี่
รัศมีเพิ่นมัก
แป้งนัวเน้นๆนะแป้งนัว
ปลาแดก หันหันอีกด้านรัศมีหันอีกด้านหนึ่ง
อืม ทั้งทีบ่
เออ <laughs> ผงนัวค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายรัศมีว่า ขาดบ่ได้ค่ะ
น้ำตาลก็ใส่ด้วยข่อยตำลาวตำไทยข่อยก็ใส่น้ำตาล
ไอ้เจ เจ๊ทูเพิ่นบ่มักน้ำตาลปานใด
ข่อยตำใส่บ่มีหวาน
ไปหา
ใส่นิดๆอย่าอย่าใส่มันหวาน
ค่ะ มาเป็น มาเป็นเทิงแม่ครัวเทิงมาดำนาแม่ยายขึ้นมาฮอดบ่ล่ะอู แม่ยายเป็นตาขึ้นมาฮอดบ่น้อค่ะ ว่าบ่ให้ลงไปก็บ่ฟังค่ะ อันนี้ตำตำลาวๆซะก่อนค่ะตำลาวๆซะก่อน
เป็นหัวใบใส่ตำทะเลน้ำ หรือตำต่างหาก
เอ่อ เราสับใส่ใหม่ก็ได้ เบิ่งค่ะ ไปใส่มาใส่ตะกี้ค่ะ รัศมีบ่ได้ละค่ะ
ไปน้ำกันค่ะ
<laughs>
เขาว่าผู้นี้สิเป็นผู้เมาผู้นั้นเป็นผู้ขับมา
<laughs> ตะกี้สิไปไสไปกันค่ะ
ว่า ซีม
มือรัศมี
ตำทะเลบ่
อันนี้ตำลาว โอ้แสดงว่าเพิ่นนี่เข้มค่ะ คันบ่เข้มเพิ่นบ่อยู่
นัว
<laughs> บ่อยู่ตำบักหุ่งบ่อยู่
ไม่นะไม่นะ
อ่ะตอนบักหุ่งใส่อีกค่ะ <laughs>
ถ้าบ่มาบ่นัวบ่แม่นข่อยตำ
ค่ะ
ตักได้เลย
เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ เมนูตำทะเล
ตำทะเล
ของรัศมีค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
พ่อว่าแต่ซ่อนบ่วง
เมนูต่อไปคือตำเห็ดยูคาบัด
ตำเห็ดยูคาว่าซั่นค่ะตำเห็ดยูคา
ใส่ระบักพริกให้แบบมันแบบสู้รส
นี่จ้าอีกเมนูหนึ่ง
ตำเห็ดยูคา
ตำ ตำเห็ดยูคาค่ะมึงมันค่ะ
ซีมมึงก่อน
ชิมมึงก่อนมัน
เสียบหัว
อันนี้เพิ่นไปเก็บมาเองเลยค่ะไปเก็บมาเองเฮ็ดกินเองมา
เสียบ
มื้อนี้มีแต่เมนูตำค่ะ ฝีมือ
แซ่บ ตำเองอร่อยที่สุดในโลก
หมดแล้ว <laughs> ตำเองอร่อยที่สุดในโลกก็ซะ
แต่เรียกเขาบอกปอบทางมี
ถ้าจะมีมาคันฉันตำมั่นใจเลยว่าซั่น ค่ะ ทีมงานเราก็พากันกินข้าวแล้วกินหลายอย่างหลายแนวค่ะ
หมดท่านแล้ว
บ่ว่าสิเป็นตำทะเลปิ้งไก่ ทอดทอด หลายแนวแห้งค่ะ
ท่านหลับกินบ่เบิดหรอก
มาเด้อค่ะกินข้าวนำกันพี่น้อง ป้ารุ่นแล้วข้าวเที่ยงค่ะเตรียมข้าวเที่ยงให้ทีมงานเรียบร้อยป้าก็เตรียมตัวละค่ะเบิ่งเสื้อผ้าป้ารุ่นค่ะ <laughs> แบบม่อมแม่มค่ะ บ้านนี้ป้าก็สิลงไปดำซอยหมู่ค่ะลงไปดำซอยหมู่ เพราะว่าอยากให้มันแล้วให้นี่ค่ะมาลุ้นกันว่าตอนแรกนี่เขาสิแล้วบ่ค่ะก่อนก่อนเลิกงานค่ะ คุณค่ะยังหลายเติบค่ะยังหลายเติบ เพราะว่ารถไถเขาก็เร่งเร่งคาดซอยกันทั้งสองคันเลยค่ะแล้วก็เที่ยงแล้ว ค่ะ แต่ว่าป้าอู้นี่เริ่มบ่ไหวแล้วค่ะ
ป้าอูเป็นตากล้อง <chuckles>
ป้าอู้สิเป็นตากล้องแล้วสั่นค่ะมาเบิ่งค่ะป้ารุ่นดำหน้าเป็นบ่บ่ได้ดำหลายปีแล้วค่ะ ป้ารุ่นดำหน้าข้างซ้ายค่ะข้างซ้าย ข้างซ้าย อันอย่าให้เอาก้นป้ารุ่นเด้อ พอได้อยู่ค่ะพอได้อยู่มาเด้อพี่น้องมาดำหน้าซอยกันค่ะ
ยายกับป้ารุณค่ะ
เนี่ยผู้ถือกล่องกับบ่ปากนะเนี่ย ผู้ถือกล่องกับบ่ปาก
พูดไม่เป็นเนาะ <laughs> เว้าเอง
ผู้ถือกล่องกับบ่ปากค่ะ เบิ่งในทีมงานเท่านี้กับพากันเร่งมือเต็มที่ โอ้ย จังมาลุ้นกันค่ะว่าตอนแรกนี่ประมาณสี่โมงนี่เขาจะแล้วบ่ค่ะเดี๋ยวจะรอติดตามค่ะ นี่ค่ะคนงานเฮาก็เก่งเก่งค่ะ ดำแล้วให้บักใหญ่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ยังได้ล่วงขึ้นมาให้เทิงอีกอยู่ค่ะได้งานหนึ่งค่ะ งานหนึ่งแต่ว่าก้าก็ยังเหลือหลายค่ะก้ายังเหลือหลายมื้ออื่นป้ารุ่นก็สิให้เพิ่นมาซอยอีกมื้อหนึ่งค่ะ ค่ะ ได้ไปอยู่ดอกค่ะได้ไปอยู่ดอกขึ้นบ้านใหม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะเพราะว่ากาเฮาก็สิเบิด เร็วอยู่ค่ะจังไดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ป้ารุ่นแน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ